สวัสดีครับ ผม Parit Promkhantee ครับ วันนี้เราก็จะมาหาค่าความชันและสมการเส้นตรงครับผม จากภาพนะครับ เราก็จะกำหนด a ให้เป็น 0 กับ 2 ครับผม ส่วน b จะเป็น 4 กับ 6 ครับ เราก็จะมาแทนค่า x 1ก็จะเท่ากับ 0 ครับ y 1ก็จะเท่ากับ 2 ครับ เอ้ย เท่ากับ 4 ครับ ขออภัยครับ ส่วน x 2เท่ากับ 2 และ y 2เท่ากับ 6 ครับผม เราก็จะมาหาความชันเป็นอันดับแรกนะครับ เราก็จะแทนสมการนะครับ แทนสมการโดยใช้สูตร m เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1ครับ ก็จะเท่ากับ 6ลบ4ส่วนด้วย2ลบ0ครับผม ก็จะเท่ากับ2ส่วน2ครับ หาค่าได้ก็จะเท่ากับ 1 ครับผม จากนั้นเราก็จะมาหาสมการเส้นตรงนะครับ หาสมการเส้นตรง ก็จะใช้สูตร y ลบ y 1เท่ากับ m วงเล็บ x ลบ x 1วงเล็บปิดครับผม นี่ก็จะมาแทนค่าเลยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ y ลบ4เท่ากับ 1วงเล็บ x ลบ0ครับผม แทนค่าเลยครับ ก็จะเท่ากับ y ลบ4เท่ากับ x นะครับ เราก็จะย้ายข้างนะครับ ก็จะได้ y เท่ากับ x บวก4ครับผม ดังนั้นนะครับคำตอบของสมการนี้ก็จะเท่ากับ y เท่ากับ x บวก4ครับผม ขอบคุณครับ